ไปเลย ไหนดูเน้นน้ำใสเปล่า น้ำใสหรือเปล่าดูสิ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไปดูเลยน้ำอุ้ยน้ำใสมากเลยออซั่มมาดูสิ น้ำใสจังเลย
โอ้ใส่เยอะเลย
ฮะ
ฮ่า นี่เรามาหาสมบัติกันไหม
ไหนไปหาสมบัติกัน ไปหาสมบัติ
เดี๋ยว
มีไหมสมบัติอ่ะดูสิ
เราตรงนี้
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย สมบัติ เราจะเจอทองหรือเปล่า โอ้ เจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย นี่ไงสมบัติ นี่ไงใช่ไหมเนี่ย
ใช่สมบัติสมบัติ
สมบัติเหรอ
ใช่
โอเค
สมบัติ เรา
เราไม่เอาไปนะครับ นู่นเอาไปปล่อยทะเลคืนนู่นเอามาดูเฉยๆ
เอามาปล่อยทะเลตรงนั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปปล่อยตรงนู้น
เอาไม่ปล่อย
ไปเลยปล่อยเลยไปไหนเฮ้ย <laughs>
เราไปหาสมบัติอีกที
เอาไปหาสมบัติอีก
สมบัติอันที่
เอา ทำไมโยนไปตรงนั้นล่ะ เอาซ้ำอันนี้มันคือรูอะไรเนี่ย
ดูปู
รูปูเหรอไม่เห็นมีปูเลย ไหนปูอยู่ไหนอ่ะ
ปูหายไปไหน
นี่ก็มีอีกรูหนึ่ง ไหนดูซิมีปูไหม เอาท่านจะปิดรูปูทำไมเนี่ย แล้วปูจะออกยังไง อ่าไปตักน้ำ ตักน้ำมาทำอะไรเนี่ย
น้ำมันใส่ลงตัว
นี่ได้แล้วพอได้แล้วเอาซ้ำ เพราะว่ากว่าจะเดินถึงมันหกก่อนเนี่ยหกหมดแล้วเนี่ย ไปสิเลย
โอ้
อ่าของพ่อบ้าง โอเค เต็มแล้ว
แต่อันนี้ไม่มีหมวกก่อน
จุ๊บ โอ้ย
เขาต้องมีกล้วยเนอะเออ ต้นไหนจะดีครับพ่อ
เพราะว่าต้องเป็นเต่าแน่เลยเต่าดูสิ
ไม่ใช่เตา
ไม่ใช่เต่าเหรอ
เตาแน่
โอ้
สวย
เต่า
เต่าสวยมากเลย
เห็นมาน้ำไหม
อ้าว
เอา
เออ
โอ้ยไม่เห็นเหมือนม้าน้ำเลย เอาปลาหมึกไม่มีหนวด ปลาหมึกไม่มีหนวด ไหนดูปูสิปูจะมีกล้ามหรือเปล่า อาซ้ำดูปูสิมีกล้ามเปล่า น้องซ้ำดูปูสิมีกล้ามเปล่าเอาซ้ำครับ ไหนดูปูสิมีกล้ามไหม
อ้าว
<laughs>
เอ๊ะ ให้เอ้ย
อ้าว แตะลงไป เว้ยอ้าวเละหมดเลย